สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะพี่นนท์จะพูดดังๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะ ได้ยินเสียงฝนไหมครับน้องๆนี่ หลังจากที่พี่นนท์ลงดาบ Samurai ไปนะครับ เมื่อวานดาบ Samurai นะครับ น้องๆบอกพับปอกด้วยดิพี่อ่าพับปอกให้หน่อย พับปอกด้วยพี่อ่ามาพี่นนท์จัดให้นะครับนี่นะครับ เป็นปอกนะครับ เป็นปอก Samurai นะครับ นี่ นี่นะครับผม นี่มันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยจะเป็นรูปทรงแบบนี้เลย สวยๆเท่ๆเลยนะครับ เท่มากนะครับ พอใส่ปอกแล้วนะ มันก็จะช่วยเก็บดาบ Samurai ของเราให้ใหม่ใหม่ตลอดเวลานะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่นนท์ด้วยนะครับ ครับผมมา ขั้นตอนแรกนะ เราก็พับครึ่งแบบนี้เลย ง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมเลย ง่ายมากๆ ปอกมันนะครับ อ่ะ ไม่ตรงนะครับ ทำให้ตรงนิดนึง ให้เท่ากันนะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะ เราก็จะพับเข้าอันนี้ก่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ให้ให้เท่าๆกันนะ สามส่วนให้เท่าๆกันนะครับ เล็งเอาก็ได้นะครับผมวันนี้ฝนตกนะครับ พี่นนท์ก็เลยพูดดังหน่อยนะ กลัวน้องๆไม่ได้ยินนะครับผม ที่จริงมันก็พับไม่ยากนะครับ เผื่อใครไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่นนท์ก็อธิบายให้เข้าใจหน่อยนะครับ นี่ เห็นไหม เราก็แบ่งให้ได้สามส่วนนะ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม ถ้ามันไม่เท่ากันยังไงก็ประมาณนี้ก็ได้นะ ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ อ่า พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอาอันนี้วางไว้ก่อนนะ เราก็เอากระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งนะครับผม อ่ะ มา กระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แผ่นนี้ก็พับครึ่งนะครับผม พับครึ่งแบบนี้เลยใครที่ยังไม่ดูดาบ Samurai นะครับ ยังไม่ได้ทำดาบไว้นะ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผม อันนี้จะทำปอกมันนะครับ อันนี้จะทำปอกใส่ดาบ Samurai นะครับผม อ่า พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอาอันแรกมาขี้ออกนะครับผม ขี้ออกแบบนี้เลย ปึ๊บ มันจะมีรอยอยู่แล้วนะครับ สองเส้นเห็นไหม เราก็จะขี้ออกนะครับ คลี่ออกทำให้มันตรงๆหน่อยนะ โอเคแบบนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะติดฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งที่เปิดได้ก็ ไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ไว้ด้านล่างแบบนี้เหมือนกันนะครับ ฝั่งที่เปิดไม่ได้ก็ไว้ด้านบนนะ แล้วเราก็จะเอามาทับกันนิดนึงนะครับ ทับกันนิดนึงนะ เราเอาอันนี้นะครับ ทับอันนี้นะ เวลาใส่ดาบ เวลาใส่ดาบนะครับ เวลาใส่ดาบ เราจะใส่แบบนี้นะ เราจะใส่มาแบบนี้นะครับผม มันจะไม่ได้ติดนะครับ ถ้าเราถ้าเกิดว่าเราเอาอันนี้ทับนะ เวลาเราใส่ดาบมา มันก็จะติดตรงนี้นะครับผม อ่ะ โอเคนะ น้องๆ น่าจะเข้าใจนะครับ เอาอันนี้ทับนะครับ เอาอันนี้ทับประมาณหนึ่งนะ ประมาณนิดเดียวนะครับ ทับนิดเดียวนะครับ ทับประมาณนี้นะ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็เอาเทปใสมานะครับผม เทปใสนะ เราก็เอาตามความยาวนะครับ ตามความยาวกระดาษนะครับผม อ่า เราก็ทำการติดนะ ปึ๊บ ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ลอกออกก่อนนะครับ ลอกออกแล้วก็ติดข้างเดียวไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วเราก็ค่อยเอามาทาบอีกทีนึงนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ หาเราเอามาทำแบบนี้ก็ได้นะ ปึ๊บ นี่ เราก็พับลงไปแล้วเราก็กลับด้านมานะครับ เราก็ติดข้างนี้ด้วยนะ ทั้งสองข้างนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ ข้างนี้ โอ้ ข้างนี้เราก็จะติดง่ายแล้วนะ ปึ๊บ นี่เลยนะครับ แบบนี้เลย โอเค เราต่อได้แล้วนะครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไปให้เราทำเหมือนเดิม ให้เราพับตามรอยอันนี้นะครับผม อันแรกที่เราทำไว้นะ ให้เราพับเข้ามาปุ๊บ แบบนี้เลย ตามรอยเลยนะครับ เราก็เล็งให้ตรงนะ เราก็เล็งให้เท่ากันนะครับผม มันก็จะเล็งได้ยากนิดนึงนะครับ กระดาษค่อนข้างยาวนะครับ ปุ๊บ เราก็รีดไปเลย ปุ๊บ โอเค พอได้แบบนี้แล้วเราก็พับเข้าเลยแบบนี้เลยนะครับ รีด อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็เอาเทปใสนะครับ เอาเทปใสมาติดเหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บ นี่เลย เราก็ติดให้ตึงนะครับ เรา ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเก็บงานละเอียดนะครับ แบบนี้ หรือว่าใครจะเอาแบบเทปสายยาวทีเดียวติดทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครทำได้นะ อ่า พี่นนท์ก็จะติดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ติดปุ๊บ อ่า พอเราติดตรงนี้แล้วเราก็ดึงหน่อยนะครับ ดึงให้มันแน่นนะ โอเค แล้วเราก็พับติดได้เลย ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวติดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ พอเราได้แล้วเราก็ พลิกกลับมาติดข้างนี้ด้วย ปุ๊บ นี่ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เอ้ย ตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้นี่ พี่นนท์ลืมนะครับ อันนี้อยู่บน อ๋อ ต้องทำฝั่งนี้เป็นหัวนะครับ ด้านซ้ายเป็นหัวนะ แล้วเราก็ปิดหัวหน่อยนะครับผม ติดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็พับลงแบบนี้เลย ปิดตรงหัวมันนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็ติดอีกรอบหนึ่ง โอเค เราก็จะติดทับไปแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รูนะครับ สังเกตรูให้ดีนะ เราก็เอารู อันนี้นะครับ เอารูอันในนะครับผม อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ รูอันนี้ไม่ใช่นะ เราก็ต้องเอารูอันนี้นะครับผม นี่นะ รูอีกอันหนึ่งนะครับผม ก็คืออันนี้นะครับผม โอเค เป็นรูอันนี้นะครับ อย่าเสียบรูผิดนะครับ ถ้าเสียบรูข้างบนก็จะไปไม่ทะลุนะครับ ต้องเอารูนี้นะครับผม นี่รูนี้นะ มาเดี๋ยวพี่นนท์เสียบให้ดูครับ เราก็จะเสียบดาบเข้าไป ปุ๊บ นี่เห็นไหม พี่นนท์เสียบเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ ปุ๊บ นี่ มาถึงนี่แล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ นี่ก็จะมิดพอดีนะครับผม สวยงามเลยทีเดียว นี่ เป็นไง นี่เป็นไงโคตรเท่นะครับผมบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวนะครับนี่ เฟี้ยวเลยนะครับโอเคก็สำหรับสำหรับปอกนะครับปอกซามูไรก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม น้องๆอยากให้พับอะไรหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับว่าอยากได้อะไรอยากให้พี่นนท์พับอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูต่อด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่นนท์นะครับสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ